ครับและเรื่องราวจากอิสราเอลนะครับกองทัพอิสราเอลก็เดินหน้าทำการโจมตีทางอากาศใส่หลายพื้นที่ของฉนวนกาซาในวันจันทร์นะครับรวมทั้งได้ยิงใส่กลุ่มเฮซบอลลาห์ในพื้นที่ทางภาคใต้ของเลบานอนด้วยนะครับประชาชนในเมืองกาซาซิตี้รายงานว่าพบเห็นปฏิบัติการรถถังของอิสราเอลในเมืองที่อยู่ทางเหนือของเขตปกครองปาเลสไตน์ด้วยขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้ายนะครับในพื้นที่ทางใต้ของกาซากองกำลังป้องกันของอิสราเอลรายงานว่าสามารถสังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธฮามาสได้กว่า 30 คน สถานการณ์ความรุนแรงในกาซาดำเนินต่อไปในวันจันทร์หลังจากที่ผู้ประท้วงในอิสราเอลปิดกั้นถนนหลายส่วนทั่วประเทศพร้อมเรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงและให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูลาออกจากตำแหน่ง การเคลื่อนไหวนี้มีชื่อว่า Day of Disruption ในอิสราเอลเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 6:29 น.ของวันอาทิตย์ซึ่งเป็นเวลาที่ระบุว่าเป็นช่วงเดียวกับที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสทำการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมของปีที่แล้วซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 1,200 คนและมีผู้ถูกจับไปเป็นตัวประกันกว่า 250 คนตามข้อมูลของทางการอิสราเอลนะครับ การโจมตีโต้กลับโดยอิสราเอลเข้าใส่กาซานั้นทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 38,000 คนอ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของปาเลสไตน์ที่บริหารโดยฮามาสนะครับ ในเวลาเดียวกันนี้อิสราเอลเชื่อว่ายังมีตัวประกันยังอยู่ในมือของกลุ่มติดอาวุธนี้ 116 คนซึ่งรวมถึง 42 คนที่กองทัพอ้างว่าเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับ ผู้ชุมนุมประท้วงยังได้ปิดถนนสายหลักต่างๆและมาชุมนุมที่บ้านพักของสมาชิกสภาอิสราเอลขณะที่ผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งกำลังทำการปล่อยลูกโป่งสีดำและสีเหลืองจำนวน 1,500 ลูกใกล้ๆกับพรมแดนอิสราเอลกาซาเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตและตัวประกันนะครับ ทั้งนี้อิสราเอลและฮามาสกำลังที่จะได้ข้อสรุปของแผนหยุดยิงที่มีตัวกลางเจรจานำโดยสหรัฐและอีกหลายประเทศนะครับได้นำเสนอในอนาคตอันใกล้นี้ หลังจากที่กลุ่มติด อาวุธของปาเลสไตน์นั้นยอมล้มเลิกข้อเรียกร้องของฝ่ายตนซึ่งรวมถึงการที่อิสราเอลนั้นยุติสงครามนี้โดยสมบูรณ์แม้ว่าทั้งสองฝ่ายระบุว่ายังมีสิ่งที่ต้องตกลงกันอยู่ไม่น้อยนะครับ การเจรจาหยุดยิงในสงครามกาซานั้นสะดุดลงมาหลายสัปดาห์แล้วแต่หลังจากที่ฮามาสเปิดเผยกับสื่อรอยเตอร์เมื่อวันอาทิตย์ว่าฝ่ายตนนั้นกำลังรอคำตอบจากอิสราเอลต่อข้อเสนอหยุดยิงหลังจากที่ฮามาสยอมรับเงื่อนไขภายใต้ข้อตกลงของสหรัฐเมื่อ 5 วันก่อนนะครับแผนหยุดยิง 3 ขั้นของโจไบเดนเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมนั้น มีอยู่ในมือของตัวกลางการเจรจาของกาตาร์และอียิปต์และมีจุดประสงค์เพื่อที่จะหาทางยุติสงครามและปล่อยตัวประกันให้เป็นอิสระครับ